เมื่อบักอื้อจ้ะพี่น้องจำแต่ว่าแคมเก่าน่ะแคมเก่าแต่ก่อนอยู่นี่
เดียตัวนี้หนู
แคมเก่า
โอ้ยเดียได้แล้วเว้ยมันเหลืองแล้วไม่ได้มาดูสามวันเอง
โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งบักอื้อ
เด็ก
คุณแม่
มาเบิ้งกันมันตัวนี้
คุณอ่ะ ตอนนั้นซื้อมาข่อยมาว่านไว้นึกว่าจะบ่เกิดมันผัดเกิดจ้ะพี่น้องเบิ่งแน่นอนบักอื้อพี่น้องเบิ่งหน่อยบักอื้อที่น่ะป๊าดมึงไง
โอ้ มันแล้ว
ยังมันแก่นะมันแก่หน่อยนี่บ่มันแก่
คนแก่ดิ
มันแก่หน่อย
เล่นมาดูตัวนี้เหรอ
ตัวนี้ก็มันแก่นี่อีกหน่อยหนึ่งโอ้ยมันจะหน่อยยังไง
นี่เราหมกไว้
เดี๋ยวตัวนี้ได้แล้วตัวนี้ได้แล้วตัวนี้
เก็บเลย
เอาได้แล้วตัวนั้นน่ะ
ไปบักยาโย
มือห้าปัดข้าวแบบนี้แหละ
บักโย
แบ่ง
นี่เนื้อมันเปลือกมันอย่างนี้นะ
แบ่ง แบ่งไอเดียคนละครึ่งนะ
นี่
น่าจะเหนียว
ชิ้นใหญ่
หมากับมึงแน่หมายังหนาแนวนี่อื้อ
เออ ไหน
ดูดิพูดอ่ะ
นี่เอง
พี่น้องบักเอือ
แก่แล้วเด้อนะ
บักเอือเอาเม็ดมาบานไว้จะซื้อได้นี่พี่น้องมันจะเกิด ดีแหละเนาะปลูกแบบ
มันเยอะ
แบบธรรมชาติแบบว่าได้พึ่งผ้าว่ามันสิขึ้น
มันมีอีกเหรอ นู่นทางอ้อนอยู่นะอ๋อนี่ไง
เฮ้ย
มีมีอีกโนตรงนั้นก็หมกไว้มี
บักหลายหนึ่งกินไปละลายหน่วยเลยได้อพี่น้อง
เราแอบไว้
มีแต่ลูกใหญ่ๆเลย
บักอื้อครับพี่น้องบักอื้อ
มันอือ อุดปูอีปิเลย
บักอื้ออุปูอีปีเด้อมึงผิวมันเด้อพี่น้อง
พี่บเรียบเนาะ
ผิวคือยังผิวข้างคกเนาะ
อืมแต่มั่นได้แบบสิ
ผิวผิวกินขาก
มั่นได้
แต่มันมันให้ให้กินมือน่ะมันมันเด้อพี่น้องนี่เอาไปประเดิมละหน่วยหนึ่งละ
เออ ทำไมเปลือกมันไม่เหมือนกันล่ะอ่า มันแก่นะ
ผิวคางคก
กระเพาะมันมันแก่หรือ
อันนี้ผิวคางคกค่ะ
นี่แหละเนื้อเหนียวอ่ะ
เนื้อมัน
เนื้อมันเนื้อเหนียว
เนื้อมันค่ะพี่น้องเอ้ยบักอื้อพี่น้องบักอื้อบักอื้อใส่
หอมเลย เดี๋ยวเรียนกินเอา
ง่ายกว่าหนาขอยอยู่บ่
โอ้ยดีเยอะตรงนู้น
ยอดแต่มวยมันก็แบ่งเสียที่เอาไหมคุณเหรอ
ง่ายกว่าหนาคนเนาะบักอื้อเนาะ พูดอ่ะพูด
เอามาตัดเดี๋ยวนี้มาตัดเอาอะไรตัด
ถ้าอันเขาตั้งใจปลูกมันบ่เกิดเด้
เลยเหรอ
พี่ลินเมื่อกี้แกะไม่ตัดเหรอ
ที่จะปลูกนั่น ที่จะปลูกขึ้นน่ะนะ
นี่อันนี้ก็ลูกใหญ่
มันต้องตัดอย่าเลียมีดมันที่นี่
หน่วยไหนดูหนุ่มง่ายหน่วยหันเนาะ
อันโอ๊ยขาดแล้วเราต้องตัดแล้ว
รีบเอามา
ไปกินได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
ได้นะ
อู้ยอันนี้ก็บ่ทันได้ใหญ่
เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนหน่วยที่ใหญ่แห้งหน่อยอ่ะ
ยังไม่แก่
เออว่าถึงแก่หน่อยอ่ะ
ไปสิ
เดี๋ยวไปยับหน่อย
เดี๋ยวเหยียบต้นนะ
ก็อย่าไปเยียบเด้อเราหมกหมกไว้มันหลายอันอยู่
อันนั้นเน่าแล้ว เกลือนั้นเน่าแล้วน่ะ
เสียแล้วตัวเนี้ย
หน่วยนั้นเน่าแล้วนะ
ถ้าเสียเด็ดออกเลยเดี๋ยวมันลาม
อ๋อมันเสียป่ะแบ่งขูดพี่น้องแบ่งขูดแบ่งขูดกัน เบิ่งว่ามาลุ้นกันว่าสีเหลืองบ่
เหลือง
ใหญ่
แต่มันเด้
มัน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 
เนื้อมันตอนนั้นทำมาเสียดาย
อ๋ออันนี้มันเนี่ยมันไม่เหรอ
เครือมันเน่า
ไป
อืม
ไปคนละครึ่ง
โอ้ยเหลืองน่ากินนะ
ตัวนี้เหลืองแห้งพี่น้องเหลืองเหลืองก็สุดเทียวไปตอนนี้มันแก่จัดนี่ส่วนน้ำบ่บ่เหลืองปานนี่
อันนี้
เข้าไปอีก
เด้
อย่าดิ้ง
สุดนี้เหลือง
ตัวนี้
ไอ้ดีได้แล้วรีบไง
เกี๊ยวมัน
รถอันนั้นเก็บไว้
แซ่บแซ่บพี่น้อง
อ๋อนั่นเก็บไว้
สิเฮ็ดจังกินหนึ่งบ่เลือกแห้งได้หรือสี่บวช
ไม่ต้องพูดหรอกวัน
บวชอีกอยู่บ่
ครับ
นั้นไม่ได้กินเลยสักคำหนึ่งวันนั้น
เออ
น้อยใจมากเลยอ่ะ
โอเคพี่น้องเจอที่ไหนขึ้นนี้ก็นะคะพามาเก็บบักอือเนาะพามาเก็บบักอือขอบคุณนะคะเด้อบ๊ายบาย
รอกินขนมหวานแล้วได้.